สนับสนุนโดยสลินเอ็กซ์เพรสผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร นวัตกรรมใหม่เพื่อดูแลรูปร่าง
คุณผู้ชมกำลังชมรายการคนดังนั่งเคลียร์นะคะ เป็นตอนที่มีพิธีกรรับบทเหนื่อยและมันที่สุดตอนหนึ่งนะคะ กับคุณลีน่าจังค่ะ ประทานโทษนะคะ หลาย ๆ คนเขาก็เห็นบทบาทของคุณลีน่านะคะ ในจอทางการเมืองในโทรทัศน์ในตรงนู้นในตรงนี้เต็มไปหมดอย่างที่เราคุยกันมา คนบางคนก็อยากรู้จักมากขึ้น ประทานโทษมีครอบครัวมีลูกมีผัวกับเขาไหมคะ
มีค่ะ
เหรอคะเห็นเมื่อกี้ประธานโทษเห็นบอกเหงา
ลูกสองคน
ไม่มีผัว ทุกคนก็เลยไม่เข้าใจว่าตกลงคุณลีน่าว่าเหวขนาดไหนนะคะ มีผัวสองคนเหรอคะ
7 คน
ว้ายทำไมผัวเยอะจังเลยอะจริงหรือเปล่า
จริงค่ะแต่ว่าทิ้งแม่งหมดเลย
เหรอคะ ทิ้งแม่งหมดหรือเขาทิ้งเธอหมดคะ
อาจารย์ลีน่าทิ้งเขา
เหรอคะ
เพราะว่ามันได้ผัวไม่ดีมีแต่จะมาไถเราจะมาขอเงินเรา
เอาอย่างนี้ดีกว่าค่อยๆเริ่มนะคะ แต่งงานตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
ไม่ได้แต่งค่ะหนีตามเข้าไป
ทุกครั้งทั้ง7ครั้งนี่ง่ายๆหมดเลยเหรอคะ
นี่ง่ายหมดค่ะ
ทำไมไม่ยากสักนิดหนึ่งล่ะคะ
แม้อย่างกับดิฉันสวยนะมีคนอยากจะมายากกับดิฉันน่ะ
สวยอย่าดูถูกตัวเองตัวเองเป็นคนอูแกสีนะคะ
เลยค่ะขอบพระคุณค่ะ
จริงๆค่ะคุณลีน่าเป็นคนใบหน้ากลมนะคะ ตรงโหนกแก้มกับตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยคุณเป็นคนมีบุญมีวาสนาแต่อาจจะเป็นไปได้ว่าบางครั้งคุณอาจจะตัดสินใจอะไรเร็วไปนิดนึงไหม
ขอบพระคุณค่ะอาจารย์ ค่ะ
อาจจะเป็นกรรมเก่าหรือเป็นอะไรก็ได้แต่ถ้าคุณจริงถ้ามองกันตามความเป็นจริงโง่เฮงคุณลีน่าดีมากเลยนี่พูดจริงๆแล้วเป็นคนสวยด้วยนะคะคนแรกไปเจอกันยังไงคะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ค่ะ คนแรกเนี่ยเรียนอยู่โรงเรียนเดียวกันวัดพระพิเรนที่ตรงวรจักร
ตั้งแต่ยังเป็นเด็กกันเลย
จ้าตั้งแต่เป็นเด็กตอนป.5 เนี่ยเขาก็จะมาลอกการบ้านเพราะอาจารย์ลีน่าเป็นคนเรียนเก่งสอบได้ที่1ตลอดก็เลยเขามาลอกการบ้านแล้วเสร็จแล้ว
ลอกกันบ้านไปลอกกันมาก็ลอกอย่างอื่น
อย่างอายุตอนนั้น18ละ18แล้วก็เขาเนี่ยไปอยู่จันทบุรีไปขายก๋วยเตี๋ยวพี่เขยเขาทำพลอยเมืองพลอยแล้วอาจารย์ลีน่าถูกแม่ไล่ออกจากบ้านเพราะว่าเป็นคนอารมณ์ร้อนไงแบบว่า
ทำไมอ่ะ
เล่นกีตาร์อยู่อยากจะเป็นแอกเนชชาสมัยนั้นแอกเนชชาเนี่ยเป็นนักร้องญี่ปุ่นที่ดังมาก
ดังใช่ใช่
แล้วเราก็อยากเป็นนักร้องญี่ปุ่นอ่ะวัยรุ่นตอนนั้นอายุยังเด็กอ่ะแล้วก็ได้เงินจากการจัดไปเที่ยวเขาใหญ่กำไรตั้ง 4,000 กว่าบาทเงินสมัยนั้นมันใหญ่นะ 4,000 กว่าเหมือน 400,000 นะก็ไปเรียนกีตาร์ที่สมาคม YMCA ดีดกีตาร์แล้วกำลังเรียนกีตาร์แล้วเงินเหลือก็ส่งน้องสาวไปเรียนตัดเสื้อแล้วน้องสาว4 ทุ่มยังไม่กลับแม่มาตีเราอ่ะเราไม่ได้ผิดเนี่ยก็ไปตีน้องเด็
หาว่าส่งเสียให้
ทุก
ส่งเสริมให้น้องกลับดึก
กลับเดิกเดี๋ยวท้องไม่มีพ่อสมัยก่อนยาคุมมันยังไม่มีเนาะเขาก็กลัวน้องจะท้องไม่มีพ่อก็เลยมาตีเราเอ๊ะตีผิดคนนี่ใช่ไหมก็เลยเอากีตาร์ทุ่มทีวีทีวีก็พังก็ถูกแม่ไล่ออกจากบ้าน
ดีนะครับไม่เอากีตาร์ทุ่มแม่หัวแตกวันนั้นเธอติดคุกอีกแย่ไปเลย
ตอนนี้เราว่าเป็นคนที่แบบ
มาแล้วเธอไปได้กับสามีคนแรกยังไงอ่ะ
ดื้อ ก็นี่ไงคะก็โดนแม่ไล่ออกจากบ้านก็เลยไปหามันที่จันทบุรีไง
โดนเลย
แล้วเสร็จแล้วมันก็เลยมาข่มขืนเราเลยแต่เราก็ยินยอมได้แหละ
เอาเราก็ยินยอมเราจะเรียกข่มขืนยังไงล่ะแล้วในที่สุดก็แต่งงานอยู่กินกับเขา
ไม่ได้แต่งค่ะอยู่กันเลยค่ะ
แล้วมีลูกสองคน
ค่ะ คนโตตอนนี้31คนเล็ก26
ประธานโทษนะคะได้ข่าวว่าชีวิตกับลูกเต้าก็ไม่ค่อยจะคุยกันรู้เรื่องสักเท่าไหร่ทำไมคะกับแม่ตัวเองกับสามีกับลูกอุ้ยทำไมมันมีปัญหาเรื่องพูดจาไม่เข้าหูกันตลอดหรอคะ
คืออย่างนี้ค่ะคือลูกสองคนเนี่ยเขาทำงานหนักคือเขามีอู่รถ เขาไปทำกับพ่อเขาที่หย่ากันนะฮะหย่ากันมาเนี่ย
อ่ะฮะ ที่จันทบุรีนั่นนะ
10ไม่ที่ตอนนี้อยู่กรุงเทพกับอยู่แถวประเวศเขาเปิดอู่รถแล้วเขาก็จะไปรับรถจากบริษัทประกันเนี่ย
อ๋อมาซ่อม
มาซ่อมเขางานเขาเยอะมากแล้วกลางคืนเขาก็จะมาขายของหน้าบ้านของอาจารย์ลีน่าเพราะมันเป็นทางเดินระหว่างใบหยก1ใบหยก2มีตลาดนัดกลางคืนเขาก็จะมาขายถึงเที่ยงคืน
อ๋อ ก็ขยันจังเลยเนาะ
งานเขายุ่งแล้วเขาก็มีเมียแล้วเขาก็ผ่อนรถผ่อนบ้านเราก็เลยคิดว่าเอามันทำมาหากินก็ช่างหัวมันเถอะไม่ต้องไปยุ่งกับมันมีอะไรก็ไม่บอกลูกเขาเองก็ไม่มีเวลามายุ่งกับเราก็เลย
น่ารัก
ไม่ยุ่งกับมันเลย
แล้วเราให้การสนับสนุนให้เงินส่งเสริมกับลูกไหม
อาจารย์เคยไอ้ตรงข้างล่างนะที่เราให้เขาเช่าอ่ะปีหนึ่งได้ต้อง6 ล้านนะ2 คูหา ก็ยกให้ลูกชายบอกอ่ะไปขายจะได้ไม่ต้องไปขายข้างถนนอายเขาเดี๋ยวเขาลูกลีน่าจังแต่ไม่ไปอยู่ข้างถนน
อืม
ทุ่มหนึ่งค่อยมาเปิดร้าน ทุ่มหนึ่งค่อยมาเปิดร้านดูสิเราเก็บค่าเช่าว่ะวันหนึ่งได้ต้อง20,000นะเดินปีหนึ่ง6 ล้านน่ะ
อืม
มันทุ่มหนึ่งค่อยมาเปิดร้าน
เขาอาจจะติดธุระอย่างอื่นไหม
ทุกวันเป็นปีจนเราทนไม่ไหวบอกโอ้เสียโอกาสมากตึกเราต้อง190 ล้านมาให้ลูกทำอย่างนี้ได้ยังก็เลยเอามาให้เขาเช่าดีกว่า
แล้วลูกก็เลยไม่มีโอกาสทำมาหากิน
มันก็ไปขายข้างถนนก็ไปทำอู่รถของมันอาจจะจุดนี้แหละที่งอนเราไงเคยมาเหมือนกันบอกว่าแม่ ค้ำประกันรถบอกไม่ค้ำเพราะว่าฉันเลี้ยงเธอมา20เธอต้องมาเลี้ยงฉันฉัน54ยังไม่มีคนเลี้ยงฉันเลยเธอต้องมาเลี้ยงฉันไง
แต่มาม่าก็มีสตังค์เยอะแยะเขาก็จะมองว่ามาม่าโอซิมตึงมีใจจิตใจดำไม่รักลูก
อาจารย์เราต้องรักตัวเราก่อนถ้าเรามัวแต่ไปรักลูกหมดลูกเดี๋ยวนี้มันเนรคุณคนสมัยใหม่นี่เนรคุณนะจริงๆ
อย่าคิดสิคะว่าลูกตัวเองจะไม่ดีถ้าลูกตัวเองเลือดในอกยังไม่ดีแล้วจะมีใครบนโลกนี้ดีอีกแล้วในสายตาเธอ
มีอยู่ครั้งหนึ่ง ปี50บ้าง49หรือ50จำไม่ได้ละอ้วก7 วันอาหารเป็นพิษ
ใคร
อาจารย์ลีน่าอ้วก7 วันละ
เธอไปกินอะไรมา
ก็กินอาหารมันคงเป็นพิษอาจารย์แล้วก็แบบคงไม่ไหวแล้วอ้วกอย่างนี้เป็นคนที่แบบขี้เหนียวไม่ชอบหาหมอน่ะก็เลยตัดสินใจไปหาหมอโทรไปหามัน เบิร์ตมาพาแม่ไปโรงพยาบาลหน่อยเนี่ยแม่อ้วก7 วันเนี่ยไม่มีแรงเลยไม่ว่างครับ เราก็เลยจำตั้งแต่บัดนั้นมาเลยบอกเราต้องรักตัวเองมากๆถ้าเกิดว่าเราเนี่ยหกล้มวันไหนเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะ ลูกเขาคงไม่มาดูแลเราเราต้องจ้างคนมาดูแลเราเราต้องเก็บเงินไว้แล้วตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยสามีก็ไม่มีลูกเราก็ไม่ได้มาอยู่กับเรามีครอบครัวเขาเราก็ต้องทำตัวเราให้มีชื่อเสียงแล้วเราสนุกกับงานเราทำงานให้กับประชาชนก็คือมูลนิธิ แล้วเราก็มาทำสถานีเรามีประโยชน์คนเนี่ยคนอาจจะไม่มองแค่ไอ้คลิปที่ไปด่าเขาซึ่งมันเป็น hot issue แต่ว่าถ้าจริงๆแล้วสถานีเราเนี่ยเป็นสถานีที่ให้ความรู้กับประชาชนทางด้านกฎหมายคือเปิดสายคนเข้ามาปรึกษากฎหมาย คือวันหนึ่งเนี่ยเกือบ10 ชั่วโมงที่เปิดสาย
และเห็นได้ข่าวว่ามีบางทีแขนหักขาหักก็ไม่มีใครดูแลเหรอไหนเล่าหน่อยซิเห็นก็ว่าอย่างนี้
มี มันอย่างนี้อาจารย์ เราเนี่ยเป็นคนสะอาดเห็นบ้านอะไรเลอะก็เลยแบบเอาม็อบมาถูพื้นขณะที่รอช่างแต่งหน้ามาแต่งหน้าเนี่ยเราก็มาถูพื้นรีบไงเพราะเดี๋ยวอุ๊ยอีก5 นาทีจะมารีบถูให้เสร็จเดี๋ยวเขาเข้ามาจะได้พื้นไม่เปียก รีบวิ่งไปวิ่งมา พื้นมันเปียกหกล้มลงไปข้อมือหัก มันเจ็บมากแต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันหักไงเราก็บอกพอดีพนักงานมาเลยบอกหนูไปซื้อสเปรย์ที่เขาฉีดแล้วมันไม่เจ็บให้แม่กระปุกหนึ่งแล้วก็ยาคลายเส้นก็ฉีดสเปรย์มันก็ไม่เจ็บนะอาจารย์ก็จัดไปได้7 วันพอดีต้องไปขึ้นศาลเป็นพยานให้ลูกที่ว่าลูกบุญธรรมที่โกงไป5 ล้านนั่น ก็เลย แท็กซี่มันหลงทางไปที่พญาไท1อ่ะจะกลับมาประตูน้ำแหละแต่มันขับเลยพญาไท1ก็เลยไปจอดตรงนี้จอดตรงนี้ไหนไหนหลงมานี่แล้วฉันจะแวะเข้าไปเอ็กซเรย์หน่อยทำไมเจ็บวันฉันยังเจ็บอยู่ พอเอ็กซเรย์ว่าข้อมือหัก ดูจะทนได้ตั้ง7 วันนะว่าใส่เฝือกก็ยังทำงานไม่ได้หยุดอาจารย์ทำมาเนี่ย
เธอเป็นคนไม่เอาใจใส่อะไรในรายละเอียดของเรื่องตัวเองเลยเหรอ
ถูกต้องทำเพื่อสังคมมากกว่าตัวเอง
นั่นน่ะสิทำไมต้องรักอย่างอื่นจนกระทั่งเหมือนไม่
ให้แม่บ้านนาทานให้ที่70,000แต่ตัวเองขี้เหนียวอะ แต่จริงๆไปหาหมอไม่ได้เสียตังค์นะเพราะมีประกันอุบัติเหตุฟรี
ค่ะทีนี้อยากจะทราบนะคะถ้าฟังอย่างนี้นะคะสามีคนที่หนึ่งมีลูก2 คนและที่บอกมีผัว7 คนไปเอามาจากไหนอีก6 คนคะ
ไม่อยากพูดเดี๋ยวไปเสื่อมเสียวงการเขา
ไม่ต้องไปเอ่ยชื่อก็ได้ค่ะไปทำยังไงคะถึงได้มาทีเดียว6 คนหรือว่ามาทีละคนมาทีละคนหรือมา
ก็เขามาจีบเราใส่เขามาจีบเราทีละคนไม่ได้มีทีเดียวนะคะโอ้ไม่ได้สัมสอนหรือว่าร่างราคะขนาดนั้นค่ะ
อ๋อมาทีอ๋อ ป่าไม่ได้ว่าค่ะมาทีละคน
ค่ะ
โดนไปอีกตั้ง6 คน
ค่ะ
หมดไปอีกกี่บาทกับผู้ชาย
ก็อีกคนหนึ่งใหญ่เลยระดับผู้พิพากษาโดนมันหลอกไปล้านหนึ่ง
เสียตัวด้วยเสียเงินด้วย
ถูกต้องแกด้วย นะ
แล้วทำไมยังเอาอีกล่ะแกงั้น
กระปูก็นิดเดียว4 นิ้วแค่นี้ให้ความสุขเราก็ไม่ได้ไอ้แก งานก็ไม่ช่วยทำยังจะมาขอเงินผ่อนรถเบนซ์อีก
แล้วคุณนีน่าทำไมไม่ใช้ความคิดนิดนึงอายุตั้งแค่นี
แหม ก็มันก็อยาก้มีผัวเป็นผู้พิพากษา แหมเราก็เป็นทนายใช่ไหมเป็นนักกฎหมายเราก็ว่าเอานะมันแก่กว่าละ5 ปี หล่อก็ไม่หล่อเหี่ยวก็เหี่ยวกระจูก็นิดเดียวความสุขให้เราก็ไม่ได้
แล้วยังคิดจะเอาอีกก็นี่เรามาเป็นกรรมเป็นเวร
ก็มันเป็นกรรมเป็นเวรไงรำคาญรำคาญเวลาจะนอนนะเราจะดูทีวีมันจะสวดมนต์มันบ้าละ
เขาไม่บ้าหรอกเขาสวดมนต์เขาคงจะสวดไล่ผีข้างๆเตียงเขาหรือเปล่าคะ
คือกลางคืนเนี่ยเราต้องอัปเดตสมองเราอัพข้อมูลเพราะว่ามันเป็นชีวิตประจำวันของเราที่ต้องรู้ข้อมูลข่าวสารในประเทศแต่นี่ไม่รับรู้ข้อมูลทุกอย่าง ไม่ดูทีวีแต่อ่านหนังสือพิมพ์วันละ7 ฉบับ แล้วพอเราจะดูทีวีมันจะมาสวดมนต์
เหรอคะและตอนที่มาก็มากันง่ายๆนะคะแล้วตอนเลิกเนี่ยกว่าจะเลิกกันทำยังไงคะ
ง่ายค่ะไล่มันออกไปจากบ้านเลยค่ะเพราะมันมาอยู่บ้านเราออกไปเลยไอ้แก่โสเภณีชายนอนเสร็จขอตังค์ผ่อนรถเบนซ์ไปจากชีวิตกูเลยมีผัวก็เหมือนไม่มีผัวก็มันมีแล้วมันเหมือนไม่มีเพราะว่ามันทำให้เรามีความสุขไม่ได้จะมีไปทำไมก็อยู่คนเดียวแล้วเราก็เอาเงินมาทำรายการสถานีโทรทัศน์ทำงานให้สังคมเราดังอีกมีชื่อเสียงอีกแล้วมีความสุข
โอ้ก็จริงเหมือนกันนะถ้าจะคิดในอีกหนึ่งมุม
เรื่องอะไรไปเลี้ยงผู้ชายอ่ะถ้ามันหล่อแล้วมันมีความสุขนะกระปูมัน9 นิ้วแล้วทำให้เรามีความสุขโอเค
แหมไม่รู้นี่คะเดียนจะได้เรียกคุณนิกกี้มาคุยด้วยนะคะ
มันมาโทรมาแล้วที่โทรมาแล้วจะมาเป็นพิธีกรแล้วก็เสร็จแล้วบอกมันบอกให้มันเดือนละ30,000หายหัวไปเลย
<laughs> เขาคงไม่เอาหรอกค่ะเขาก็ร่ำเขาก็รวยนะคะคุณลีน่าคะประทานโทษนะคะ
แต่ว่ามานี่ไม่ได้มาเป็นผัวนะคะจะมาเป็นพิธีกรนะคะเดี๋ยวทำให้เขาเสียชื่อเสียง
เข้าใจค่ะเดียนเข้าใจค่ะ <laughs> เข้าใจค่ะคุณลีน่าคะแล้วทุกวันนี้ยังมีผู้ชายมาและและเล็มๆไหมคะเพราะเธอก็ยังอึมยังสวยอยู่
รำคาญมากเลยวันนั้นมีอีแก่คนหนึ่งไอ้ตาแก่คนหนึ่งโทรเข้ามารายการชอบมาบอกเดี๋ยวผมจะไปหานะคุณลีนะเดี๋ยวไปกรุงเทพจะไปหานะเลยด่ามันออกอากาศเลยบอกพูดจาให้มันชัดเจนหน่อยนะทำให้ดิฉันเสียหายจะมาหาอะไรฮะแกจะไปหาแล้วไม่เจียมสังขารไอ้เฒ่าลามก
จบไปเลยไม่มาอีกเลย
จับไปเลยมันก็ไม่กล้าโทรเข้ามารายการก็มันพูดคำเครือคุมเครืออาจารย์
ค่ะ
จะมาหาอะไรอ่ะ
ประธานโทษลีน่าคะถามหน่อยสิคะสมองเธอแล่นตลอดเธอมีความคิดตลอดเธอมีนั่นมีนี่อยู่ในหัวเธอตลอดเวลาเธออยู่สุขไม่เป็น เคยบ้างไหมคะที่นั่งอยู่เฉยๆแล้วคิดถึงตัวเองและเสียใจกับสิ่งที่ตัวเองทำมาทั้งหมด
บ่อยครั้งแล้วก็ร้องไห้ก็มี
ลีน่าร้องไห้ด้วยเหรอ
ก็กรณีที่ไปให้เงินอีแม่บ้านนาธาน 70,000 ไปไถ่ขายฝากที่ดินที่มันได้ที่ดินคืนนะแล้วมันก็มีไอ้พวกอิจฉาริษยาไปร้องสภาทนายความว่าเราเนี่ยไปติดสินบนเขาเพื่อให้เรามาเป็นทนายนี่เจ็บปวดหัวใจมากเคสเนี่ยร้องไห้เยอะมากเลยบอกโอ้โหถ้าลีน่าจังเป็นทนายที่เลวนะคุณไม่ต้องหาทนายแล้วเพราะว่าฉันได้ใบอนุญาตมาฉันไม่เคยได้ตังค์มาแต่สลึงเดียวมีแต่ช่วยเหลือประชาชนให้ความรู้เขาไอ้คนไม่มีตังค์ไปศาลก็ยังออกตังค์ให้มันเลยมาจากบ้านนอกไงมันต้องไปศาลอ่ะมา มันคือไม่ไปศาลเดี๋ยวแพ้คดีฉันออกตังค่ารถตู้เธอเช่ารถตู้มาเลยฉันให้เลยค่ารถตู้ 2,000 นี่คือสิ่งที่เราทำอยู่
ลีน่าต้องร้องไห้เนี่ยกับเรื่องอะไรบ้างนอกจากเรื่องงานตรงนี้กับเรื่องครอบครัวเรื่องความว้าเหว่ของตัวเองลูกเต้าไม่รักอะไรเงี้ยเธอมีบ้างไหมที่กลับมาคิดถึงสิ่งเหล่านี้
ว้าเหวไม่คิดนะเพราะว่าตอนนี้มันแก่แล้วนะมันตายได้แล้วประจำเดือนก็ไม่มา4 ปีแล้วเข้าสู่วัยทองแล้วอาจารย์
อืม ค่ะ
ไม่มีอารมณ์ค่ะตายได้แล้วไม่มีคิดเรื่องเซ็กไม่ว้าเหวแต่ว่าน้อยใจลูกไหมไม่น้อยใจเพราะรู้ว่าเขาทำมาหากิน นะแล้วเรื่องที่บอกว่าไม่มีผัวไหมเราเลือกชีวิตของเราเองเพราะเราได้ผัว7
อืม
คนมันไม่ดีอ่ะมันมีแต่จะมาขอตังค์เราอ่ะนอนเสร็จขอตังค์ เราไม่ชอบอ่ะ
อืม เจ็บใจเนาะ
มันเหมือนว่าเราเนี่ย มาซื้อผู้ชายมานอนกับเราอ่ะนอนเสร็จต้องให้ตังค์เราต้องการผู้ชายที่มาเป็นผัว รักเราดูแลเรา ไม่ใช่นอนเสร็จแล้วมึงจะขอกูขอตอนที่ยังไม่ได้เพิ่งนอนเสร็จได้ไหมไอ้ผู้ชายมันก็โง่นะ มันชอบทำตัวเป็นโสเพณีนะมันคงคิดว่าไอ้ตอนนอนเสร็จของ่ายที่สุดมั้งมันทำให้เรามีความรู้สึกว่าไอ้ห่านี่มึงนอนกับกูว่าเพราะว่ามึงอยากได้เงินนี่วะมึงไม่ใช่นอนกับกูเพราะว่าอยากมีเซ็กกับกูเพราะว่ากูเนี่ยเซ็กซี่แล้วมึงอยากมีเซ็กกับกูนะ มึงนอนกับกูเพราะว่าอยากได้เงิน
แต่เขาก็คงจะคุณลีน่าก็ต้องเข้าใจตัวเองว่าตัวเราก็ไม่สามารถจะยั่วยวนใครได้วัยขนาดนี้เขามาเอากัดฟันเอาแล้วก็เอาเงินไปก็ยังดีแล้วเขายังทำจนเสร็จ
ไม่เอาเพราะว่ามันทำให้เราไม่มีความสุขแกจะตีหายกระปุกก็เล็กนิดเดียวแค่นี้
โอเคนะเปลี่ยนเรื่องแล้วกันนะคะคุณลีน่านะคะอาจารย์ถามนิดนึงสิวันหนึ่งเกิดแก่กว่านี้ธุรกิจก็มีช่องโทรทัศน์ก็หลายสิบล้านบาทนะคะไหนจะมีตึกอีกเป็นร้อยร้อยล้านบั้นปลายชีวิตไม่เอาลูกไม่เอาผัวตัวเองมาอยู่ใกล้ๆนะคะ จะตายยังไงคะจะกลายเป็นคนตายอย่างอนาถาและหาคนดูแลไม่ได้หรอคะ
ไม่ได้ยึดติดกับตรงนั้นเลยอาจารย์คือหมายความว่าตอนนี้เราต้องรักตัวเองเราก็ทำงานทำเพื่อสังคมทำให้เรามีความสุขคือสิ่งที่ทุกวันนี้ที่ทำมีความสุขมีความสุขกับที่ว่าเราได้จัดรายการแล้วเราได้เผยแพร่ความรู้ให้กับประชาชนแต่การทำสถานีโทรทัศน์ถ้าเราทำกฎหมายอย่างเดียวอ่ะคนมันก็เบื่อมันก็ต้องมีรายการอื่นๆเข้ามาเพื่อให้คนไม่เบื่อแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเรามีความสุขความสุขกับตรงนี้ที่หนึ่งเราได้เผยแพร่ความรู้ทางด้านกฎหมายกับประชาชนแม้เราจะได้ไม่ได้ออกไปออกโรงแถลงข่าวให้มันเป็นดังแต่เราก็อย่างประชาชนเขาทุกข์มานะอาจารย์ ญาติเขากำลังจะต้องเข้าคุกเขาโทรเข้ามาเราให้ความ รู้เขาพูดปุ๊บหนึ่งเขากระจ่างเลยเขาแก้ไขปัญหาที่ทุกอกเข้ามานั้นหายทันทีเลยแต่มีอยู่เคสหนึ่งที่เราเจ็บปวดหัวใจมากเพราะว่าเขาไม่เชื่อฟังเรา เราบอกเขาบอกว่าคุณไปถอนอุทธรณ์แล้วเขาไปมอบตัวในเรือนจำเลยเพราะว่าเขาจะมีพระราชทานอภัยโทษสามีคุณจะได้ไม่ติดคุกแต่เขาก็ไม่เชื่อเราเขาก็ไปเชื่อทนายของเขาว่าฟังคำพิพากษาแต่นี้ไอ้ฟังคำพิพากษามันหลังวันที่5 ธันวาแต่ว่ามันต้องเข้าไปในเรือนจำก่อนวันที่4 ธันวามันต่างกันแค่นี้7 วันพอมันไปฟังหลังจาก5 ธันวามันไม่ได้รับพระราชทานอภัยโทษ มันติดคุก8 เดือนข้อหาบุกรุก เนี่ยเราเจ็บปวดมากเรามีความเอ๊ะหรือว่าเราจัดรายการแล้วเราพูดสื่อให้ประชาชนเขาฟังเราไม่เข้าใจหรือเปล่า
บางทีเราพูดเร็วไปคุณลีน่าคะมีลูกทั้งหมด2คนใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็ทั้งสองคนเนี่ยไม่มีใครสักคนหนึ่งเลยเหรอที่เข้าใจแม่และพูดภาษาเดียวกับแม่รู้เรื่อง
จริงๆลูกสองคนเนี่ยเขาก็เป็นเด็กดีนะเขาทำมาหากินนะงานกลางคืนขายถึงเที่ยงคืนน่ะเพียงแต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราเนี่ยไม่มีเวลา
เธอเลี้ยงลูกเป็นหรือเปล่าฉันถามเธอตรงๆ
ไม่ได้เลี้ยงค่ะเพราะว่าคลอดมาก็ไปจ้างเขาเลี้ยงแล้วก็พอมันโตหน่อยพ่อมันเลี้ยงพ่อคนที่หย่าแล้วตอนนี้ มันก็ไปอยู่กับพ่อมัน
ความผูกพันก็เลยไม่ค่อยจะมีใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
นานหรือยังที่เธอไม่ได้กอดลูกเธอ
โอ้โห คือเขาเป็นเด็กผู้ชายอ่ะ
เด็กผู้ชายก็กอดได้
มันไม่สนิทใจที่จะไปกอดอ่ะอาจารย์
บางทีกอดลูกผู้ชายยังอบอุ่นกว่าไปกอดผู้ชายที่ไหนก็ไม่รู้นะ
อ๋อ
จร
<laughs> อาจจะเป็นเพิราะเราไม่ได้ไปแสดงแต่ว่าพูดถึงวันแม่เขาก็มีมานะมากราบที่เท้าเลยนะเอาดอกมะลิมาให้พวงมาลัยมาให้นะ
ง ฉันถามคำถามสุดท้ายได้ไหม
ค่ะ
เธอรักลูกไหม
รักค่ะ
โอเคค่ะคุณผู้ชม เอาแค่นี้ล่ะน้ำตาเราจะไหลเราสงสารลีน่าจังเพื่อนสาวของเรามากเลยขอขอบคุณสลินเอ็กซ์เพรสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนวัตกรรมใหม่เพื่อการดูแลรูปร่างเดี๋ยวเราคุยกันต่อในช่วงหน้านะครับ
อืม
สนับสนุนโดยสลินเอ็กซ์เพรสผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร นวัตกรรมใหม่เพื่อดูแลรูปร่าง